แอดมินหนูน้อยสวัสดีอีกคลิปเด้อค่ะเด้อคลิปลาวพัฒนา คลิปนี้แอดมินหนูน้อยมาว่างเลขเด่นหนูน้อยรวมทั้งหาสูตรกับอาจารย์หนึ่งในร้อยปลดหนี้เด้อท่านผู้ชม คลิปนี้ อาจจะแนมเห็นทางเลขก็ได้เด้อท่านผู้ชม รวมเลขเด่น5สูตรหนูน้อย มีเลขชนกันท่านผู้ชมงวดนี้หนูน้อยว่า รวมเลขเด่นหนูน้อยหาสูตรนี่ สิจับคู่กันได้แน่ๆท่านผู้ชมหนูน้อยว่าจับคู่กันได้แน่ๆงวดที่ผ่านมาเด่นเดินดี เข้าไปที่เด่น7กับ8เนาะค่ะเนาะเลขเด่นกอดข้อกันมาเนาะท่านผู้ชมแล้วก็เลขติด เข้าไปที่เด่น7สองสูตรนี่คันแม่นจับกันก็สิได้7 8 สองโตมาหนึ่งโตท่านผู้ชม สองโตมาหนึ่งโตหลุด เด่นสองโตสูตรที่สองหลุด เด่นสองตัวไม่มาด้วยกันหลุดท่านผู้ชม สามสูตรนี่หลุด สองสูตรนี่จับกันได้ มาที่นี่ท่านผู้ชมงวดนี้ มารับชมไปน้ำกันหนูน้อยแนมเห็นทางเหล็กอยู่ดิท่านผู้ชมงวดนี้แต่ว่ากับบรูว่า ซีแมนบอเนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องมา วิเคราะห์ มารับชมพิจารณาไปนำหนูหน่อยเด้อค่ะเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้ก่อนจะมาเบิงทางเลขเนาะค่ะเนาะ หนูน้อยขอฝากทางช่องก่อนเด้อค่ะเด้อสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืม หนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแหน่เด้อค่ะเด้อขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละ1ดวงเด้อท่านผู้ชม แล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องทางเด้อท่านผู้ชม ฝากไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางหนูน้อยแฟนเพจนำแน่เด้อค่ะเด้อทาง เฟซบุ๊กท่านผู้ชมหนูน้อยแฟนเพจนะคะซื้อส่องหนูน้อยอีกหนึ่งช่องทางท่านผู้ชม ท่านใดสนใจเข้ากลุ่มไลน์ฟรีท่านผู้ชม add ID ไลน์ NOO1599 นะคะเข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะตอนนี้กลุ่มว่างอยู่เด้อท่านผู้ชม ก็มีเข้าบ้างออกบ้างนะคะเนาะกลุ่มก็เลยว่างอยู่ท่านผู้ชม ผู้ใดสนใจเข้ากลุ่มน้ำโมก็ add ID ไลน์มาเลยเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมมาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ รวมเลขเด่น หนูน้อย5สูตร รวมเลขเด่น5สูตรงวดนี้ หนูน้อยว่านานลุ่นอยู่หรอกท่านผู้ชมเพอๆอาจจะจับคู่กันได้เลย เด่นเดินดี เด่นเดินดี เด่นเดินดีสิพลาดอยู่บ่ท่านผู้ชมงวดนี้หนูน้อยว่าบ่เป็นตาพลาดเด้อท่านผู้ชม เด่นเดินดีนะคะงวดนี้ได้เด่น 1 2 3เลขติดต่อมาเลขติดเด้อท่านผู้ชม เลขติดเดินดีกว่าหมู่เด้อค่ะเด้อตอนนี้เลขติดเดินดีกว่าหมู่ท่านผู้ชมเลขติดได้เด่น4แต่ว่าก็บ่รู้ว่างวดนี้สิเดินต่อบ่ เลขติดได้เด่น418ต่อมา2ตัว2ตัวมา1ตัวนะคะ2ตัวมาตัว สีแนมเห็นทางเลขกับมองนี่ละท่านผู้ชม2ตัวมาตัวนะคะงวดนี้ได้เด่น0กับ6ต่อมา อาจเด่น2ตัวสูตรที่2นะคะ หนูน้อยเรียบเลี่ยงให้อยู่เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่บ่ต้องสับสนดอก เด่น2ตัวมา1ตัวนะคะงวดนี้ได้เด่น1กับ2นี่ละท่านผู้ชม สูตรนี้หนูน้อยว่า งวดนี้เป็นตำมาอยู่แล้วก็สูตรนี้กอดข้อกันมาดีๆเด้ท่านผู้ชม หนูน้อยเอาไปเทียบเบิ่งสูตรเด่น2ตัวมา1ตัวนี่ท่านผู้ชม กับเด่นเดินดี ถ้าชนกันเปอร์เซ็นต์มา 70-80% พุ่นเด้ท่านผู้ชม เด่น2ตัว กับเด่นเดินดีนี่สูตรนี่ท่านผู้ชมสูตรนี่ มาที่นี่ เลขเด่นหนูน้อยแนมเห็น1กับ2นี่แหละท่านผู้ชม1กับ2เพอๆกอดข้อกันมา อย่าเผลออย่าพลาดเด้อท่านผู้ชม ต่อมาเด่น2ตัวไม่มาด้วยกัน เด่นหม่องสุดท้ายนี่ท่านผู้ชมบรรทัดสุดท้ายนี่ เด่น2ตัวไม่มาด้วยกันพ่อแม่พี่น้องอย่าสื่อใส่กันเด้อค่ะเด้ออย่าสื่อใส่กัน เด่น2ตัวไม่มาด้วยกันอย่าสื่อใส่กันท่านผู้ชมหรือว่าถ้ามักอีหลีกะเบาๆไว้เด้อค่ะเด้ออีหยังมันกะบ่แน่นอนแต่ว่าสถิติ มันกะ ค่อนข้างที่ว่าไว้ใจได้ท่านผู้ชมเด่น2ตัวไม่มาด้วยกันพ่อแม่พี่น้อง จดสถิติไว้เลย มันจังสิแนมเห็นทางเลขท่านผู้ชมเด่น2ตัวไม่มาด้วยกัน เขียนไว้ให้นำท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องจังสีบ่ลืมเนาะค่ะเนาะ เด่น2ตัวไม่มาด้วยกันงวดนี้นะคะ1กับ6คุณพ่อคุณแม่แนมเห็นเลขเด่น ที่ชนกันบ่ เลขเด่นที่ชนกันงวดนี้ก็คือ1หลุด1บ่ท่านผู้ชม เลขเด่นหนูน้อยชนกัน1ดิท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาหนูน้อยก็ว่าหนูน้อยมัก7แต่ว่าหนูน้อยบ่หลุด มื้อนี้ หลุด1ท่านผู้ชม หลุด1 1กับ2แต่ว่าเลือก1 2กับกันไว้ เลขชนกันคือ1เด้อท่านผู้ชมมื้อนี้ เลขชนกัน1 1 2 3 4 4โตพุ่นเด้ท่านผู้ชม2มี2โต เลขเด่น ลาวพัฒนาวันนี้1กับ2เด้อท่านผู้ชม1กับ2เด่น1รอง2ท่านใดจะรูดมักนำบ่ท่านผู้ชมหนูน้อยมัก1เพราะว่ามันชนกันไปที่1บ่1กับ2นี่ละท่านผู้ชมหนูน้อยว่ามาให้เห็นแน่นอน หรือว่าจะกอดข้อกันมากะบ่รู้เด้อท่านผู้ชม ในนี้รวมทั้งหมดเลขเด่น มี1เด้อท่านผู้ชม มี1มี2มี3มี0มี8มี6มี4 1 2 3 4 5 6 7ป๊าดวันนี้ได้7ตัวท่านผู้ชมหนูน้อย ว่ามันก็ต้องจับคู่กันได้แน่นอน บัดที่นี่1กับ6หรือว่าพ่อแม่พี่น้องสิเอาไปวิ่นกันออกมาได้จักคู่ เรามาตัดออกเด้อค่ะเด้อ0กับ6นี่ บ่มาน้ำกันดอกตัดออกแล้วก็1กับ6บ่มาน้ำกันตัดออก เลขติด41 81ได้อยู่เด้ท่านผู้ชมหลุด1มันก็ต้องติดอยู่แล้วหลุด1ตัด16ออกไป ถ้าหลุด1ตัด16ออกไปเท่านั้นล่ะท่านผู้ชม หรือว่าจังใดพ่อแม่พี่น้องมักแบบใดก็เลือกเอาเด้อค่ะเด้อเลือกเอาท่านผู้ชม หรือว่า สิมาเบิ่งใส่กับ สูตรเลขตารางพารวยหนูน้อยท่านผู้ชมหนูน้อยเฮ็ดไว้แต่หลายมื้อแล้วล่ะงวดที่ผ่านมามันหลุดท่านผู้ชม ตารางพารวยหนูน้อยบ่ทันได้เคยว่างให้ไผเบิ่งเด้อค่ะเด้อ สิมีอยู่25สิมีอยู่25คู่เต็มบนรางท่านผู้ชมไปกลับ รวมไปกับนำ50หางพุ่นเด้ท่านผู้ชม ถ้าเด่นหนึ่งมักหนึ่งเนาะค่ะเนาะ1 2 3ตารางนี่ก็คือลาวพัฒนาตารางพารวยของหนูน้อยเด้อค่ะเด้อสถิติหนูน้อยเฮ็ดเบิงมันเข้าหลายก็หลุดท่านผู้ชมถ้ามักหนึ่งจังสิคันสิจับเนาะค่ะเนาะ01 21 71 81 91นี่พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อเพราะว่าใส่ได้ตลอดชีพหนูน้อยเฮ็ดไว้ถ้าเบิ่งเองท่านผู้ชมอันนี้หนูน้อยเฮ็ดเองบัดที่นี่ถ้ามัก2ก็สิเป็น21 23 24 25 26เด้อท่านผู้ชม มันเข้าดูเด้อท่านผู้ชมตารางนี่พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อแล้วก็เอาไปเทียบใส่เลขเด่นเจ้าของเบิงมันเข้าดูหนูน้อยยังบ่เคยว่างให้ไผเบิงเด้อค่ะเด้อในตารางนี่หนูน้อยเฮ็ดเสร็จประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วท่านผู้ชมหนูน้อยก็เอาไปเทียบเบิงย้อนหลังเด้อท่านผู้ชมเลขลาวพัฒนาถ้าบ่เบิ่นบ่หามเปอร์เซ็นต์เข้ากันหลายเติบเด้ท่านผู้ชมเพราะว่าลาวตารางนี่หนูน้อยตั้งชื่อลาวพัฒนาตารางพารวยตารางพารวยท่านผู้ชมคัดเอาเข้าดีอยู่เด้อท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้ออันนี้ตารางพารวยหนูน้อยยังบ่ทันได้เปิดเผยทางใดพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเอาไปเทียบเบิ่งเด้อค่ะเด้อเอาไปเทียบเบิ่งย้อนหลังก็ได้ท่านผู้ชมตารางนี่เข้าหลายก็หลุดเด้ท่านผู้ชมเข้าหลายก็หลุดไปกลับนำเด้ท่านผู้ชมไปกลับนำต่อมาของอาจารย์1ในร้อยปลดหนี้ท่านผู้ชมอาจารย์1ในร้อยปลดหนี้งวดที่ผ่านมาเลขเด่นอาจารย์เข้าไปที่เด่น8จับคู่ยังบ่ผ่านจักเทียเด้อท่านผู้ชมมองเบิ่งเลขเด่นเพิ่นก็ได้ท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจแนวทางตัวเลขเนาะค่ะเนาะฮานอยหวยหุ้นนั่นล่ะท่านผู้ชมโทรหาอาจารย์ได้เลยเด้อค่ะเด้อ0846375116อาจารย์1ในร้อยเป็นหมอดูเด้อท่านผู้ชมหากท่านใดที่สนใจจะดูดวงเจ้าของเนาะค่ะเนาะจะดูดวงกะโทรหาอาจารย์ได้เลยท่านผู้ชม0846375116นะคะอาจารย์เป็นหมอดูดูดวงเด้อท่านผู้ชมงวดนี้ท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่อาจารย์ฟันให้7ตัวเดียวจับคู่70 73 75ฟันให้ตัวเดียวท่านผู้ชม มักกะจัดเด้อค่ะเด้อ มักกะจัดขัดกะผ่านจับคู่บ่ท่านได้เข้าจักเทียบ่ท่านผ่านท่านผู้ชม ถ้าเจ็ดอาจารย์มาเฮากะ ไปจับใส่กับเลขเด่นเจ้าของเด้อค่ะเด้อ เด่นตัวเดียวท่านผู้ชม เด่นตัวเดียว1727ว่าท่านผู้ชม เอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอไว้พิจารณาเด้อค่ะเด้อ มักแบบใดกะ เลือกเอาท่านผู้ชม หนูน้อยว่าเลขเด่นหนูน้อยนี่ มันต้องจับคู่กันได้สักคู่หนึ่งละท่านผู้ชมถ้าบ่เบิ่นนะ ถ้าเลขวันนี้บ่เบิ่นท่านผู้ชม คลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็ขอขอบคุณแนวทางอาจารย์หนึ่งในร้อยเด้อค่ะเด้อที่แบ่งปันแนวทางให้แอดมินหนูน้อย วางทางช่อง YouTube ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องต่อไปเด้อค่ะเด้อ เอาจังใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งช่องเฮงๆ ปังๆโชคหมานทุกทุกท่าน พอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ